เอิ้น
อันนี้บ้านพี่อาที
อ๋อป่ะ โอ้ อย่าไปใกล้ลูกยืนอยู่ตรงนี้ โอ้ โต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 หนูยืนอยู่ตรงนี้ลูกไม่ต้องไป โอ้คักแต่เหรอโอ้ที่ ที่คือคักแท้โอ้ที่
มันเริ่มเปลี่ยนสีอ่ะ
วันออกพรรษาแล้วค่ะเนาะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
เหลืองกลายเป็นส้ม
ย่ำคืนประเพณีอีสานบ้านเฮาตามชนบทเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จุดบูชาบ้าน
เอ้ยจากนั้นก็กลายเป็น
ค่ะม่านเขา ม่านเขาตะไคร้ดอกไม้ธูปเทียนน้ำบูชา
แกมีบ้าอะไร
บูชา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเนาะค่ะเนาะมันมีธรณี
พี่โอทีไม่
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งแล้วเรียกใส่กระทายทอดวิถีชีวิตชนบทอีสานบ้านเฮา วันออกพรรษาเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ